ครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานเพจขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้นะครับ ตามแม่นิดดวงเฮงนะครับ จะปล่อยเลข โค้งสุดท้ายงวดแรกนะครับแม่นิดดวงเฮงที่เคยฝันเห็น หลวงปู่สวงนะครับ วันนี้เรามาขอสรุปตัวเลขแม่นิดดวงเฮงนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ว่าจะได้ตัวไหน ปกติแม่นิดดวงเฮงจะให้แม่นกันครับเข้ากับทุกงวดนะครับ แต่งวดนี้จะได้ตัวไหนเรามาลุ้นกันและมาตามติดตามแม่นิดดวงเฮง หลังจากที่ฝันเห็นหลวงปู่สวง และแม่นิดได้เลขตัวไหนที่จะปล่อยงวดแรก งวดนี้ครับ ตอนนี้มาที่ แม่นิดดวงเฮงนะครับที่บ้านมีพระองค์ใหญ่สวยงามมากนะทุกคน แม่นิดดวงเฮงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับงวดนี้เป็นมาตามโค้งสุดท้ายแม่นิดดวงเฮงนะครับ
จ้ะ
หลังจากที่ฝันเห็นหลวงปู่สวงแล้วก็บอกว่าปล่อยเลขมาถูกเกือบทุกงวด
จ้ะ
แต่เราไม่ได้ลงคลิปนะครับงวดนี้
ใช่ค่ะ
ตามงวดแรก
ตามงวดแรกเนาะ
ครับอ่ะก่อนที่จะปล่อยเลขเล่าความฝันนิดนึงนะครับ
ก่อน ก็ ฝันว่าปู่มาเข้าฝันเนาะ เป็นหลวงปู่สวงนะคะมาเข้าฝันนะคะตอนที่ไปกรุงเทพนะคะ
จ้ะ
ก็ บอกหมายเลขห้องก่อน <laughs> หมายเลขห้อง203นะคะหมายเลขห้องที่แม่ไปพักเนาะ ก่อนจะ ฝันถึงหลวงปู่นะคะก็พอตื่นเช้ามาประมาณตี 5นะคะสะดุ้งตื่นนะคะกลางดึกก็ มาเขียนไว้ หลวงปู่ให้โชคนะคะ ก็จะเป็นตัว ตัวนี้นะคะ ก็จะให้ดูนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ
ที่ฝันเลยใช่ไหมครับ
ฝันที่ วันที่ฝันนะคะแล้วก็ ตื่นมาก็สะดุ้งมาเนาะก็เขียนไว้นะคะ แต่ในฝันน่ะ เราในฝันเนาะปู่เขียนเลข5นะคะแต่เลข3เนี่ย
ครับ
ปู่บอกว่าตัวเนี้ยเป็นเลข3นะคะ เลข3แต่เขาตวัดหางนะคะท่านตวัดหางขึ้นมาก็ในฝันก็บอกว่าปู่มันไม่ใช่เลข3มันเป็นเลข7นะคะ แต่ว่าปู่บอกว่ามองเห็นตัวไหนก็คือตัวนั้นเนาะ ปู่ก็จะพูดเป็นภาษาของแกเนาะเป็นภาษาเขมรนะคะ ปู่ก็จะบอกว่า กวนคืนเลโอยก็เลนุเฮยก็คือเขาก็จะบอกแบบนี้เนาะแต่ในฝันมองเห็นเป็นเลข3
ได้ทั้งสามทั้งเจ็ด
ใช่ได้ทั้ง3ทั้ง7หรือว่าอาจจะเป็นปริศนาของปู่นะคะ
อันนี้รอบแรกนะคะ
ใช่รอบ
มาตามโค้งสุดท้ายมีฝันเพิ่มเติมไหมคะ
จ้ะ ฝันเพิ่มเติม ไม่มีเลย มีแต่ ปู่ มีแต่ของปู่
องค์ลง
ปู่ลงเป็นปู่เป็นเจ้าที่นะคะ
อ๋อ
เป็นปู่เจ้าที่บ้าน
ปู วันนั้นอยู่ๆก็ลงใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนั้นก็อยู่ๆก็ลงปาฏิหาริย์มาก
ว่ายังเหนื่อยไม่หายเลย
จ้ะ
ตั้งแต่ลงวันนั้นยังเหนื่อยไม่หายเลย
เหนื่อยค่ะเหนื่อยหอบมาก เพราะว่าปู่เขาสูบบุหรี่เนาะเพราะว่าทางร่างไม่สูบบุหรี่นะคะเป็นคนแพ้บุหรี่เนาะ ก็ลงก็เขียนให้เนาะ แต่ว่าก็ แล้วแต่แอดมินมองเห็นนะคะเพราะว่าเขาเขียนอย่างนี้เนาะ
อ่ะเอาขึ้นมาเลยครับโชว์เลยครับ
อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้
อืม
เนาะ ฝั่งนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่
จ้ะ
ก็
คือเป็นตัวไหนนะเอา
ถ้า ในที่แม่มองเห็นนะคะก็คือน่าจะเป็น603เนาะ เป็น603ไม่งั้นก็เลข3กับเลข8มันก็ตัวเดียวกันนะคะ
จ้ะ
เลข3เลข8ตัวเดียวกันเลข6ก็เลข9เนาะมันก็จะตัวเดียวกัน
อันนี้ก็ให้ FC มองดูเนาะ
จ้ะ เขาก็มองดูว่าเป็นตัวอะไรนะคะ
ค่ะเพราะว่าปู่ลงมาเป็นปู่เขมรนะคะเนาะ
ใช่ เป็นปู่เขมร
คือตะกวนเนาะวันนั้นเนาะ
อืม
ใช่
ปู่กวนตะกวนแหละ
ปู่ ใช่พูดภาษาเขมรเนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่ก็จะเพลียหน่อยเหนื่อยหอบหน่อยเพราะว่าปู่ก็ จะที่ตรงนั้นก็จะแรงมาก
ค่ะ ที่แรงมากเลยนะตรงนั้นเนาะอยู่ๆก็องค์ลงเนาะตรงนั้น
ใช่ค่ะ อยู่ๆก็องค์ลง
โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เราก็ไม่ได้ตั้งตัวเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้น มีเจ้าที่หรือมีอะไรด้วย ว่าไม่รู้ว่าเขามีองค์มีอะไรด้วย
ตรงนั้น เราไปด้วยกันอะเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ไปครั้งแรกเลยเนาะตอนที่เราไป
ไปครั้งแรกใช่ไปครั้งแรกเราไม่รู้ด้วยว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหนที่ตรงนั้นเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยได้ไปไปครั้งแรกก็
เราไม่เคยไป เจอเลย
เจอเลย
จ้ะ อ่ะเล่าแม่นิด คือมีร่างมาอยู่ตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็เล่าให้ฟังหนึ่งเห็นว่าเวลาทำอยู่ร้านนี่ก็องค์จะลงเหมือนกันก็มี
ก็ แม่จะสัมผัสได้ตั้งแต่เด็กเนาะก็จะมองเห็น คือวิญญาณอะพูดง่ายๆคือวิญญาณก็จะมองเห็นตั้งแต่ เด็กแต่ว่าเราไปเล่าบอกคนแก่คนแก่เขาไม่เชื่อเขาบอกว่าเรามองเห็นอะไรก็ไม่รู้ก็เขาไม่เชื่อเนาะคนแก่สมัยแต่ก่อนก็จะไม่เชื่อว่าเราอะเห็นจริงไหมแต่ทุกวันนี้ก็คือ
ครับ
สัมผัสได้เลย ทั้งเห็นบ้างสัมผัสได้บ้างบางทีเขาก็มาให้เป็นรูปมองเห็น
อืม
ก็ เมื่อตอนวันที่12ที่ผ่านมานะคะเป็นวันพระใหญ่เนาะเป็นวันพระใหญ่ก็ อยู่ๆก็ ปู่นี่เป็นปู่ศรีสุโธนะคะมาเข้า ได้สักพักหนึ่ง ก็คือเรา ไม่ได้ลงเนาะเราไม่ได้เปิดให้ลง ก็มาผ่านร่างสักพักหนึ่งก็มาจุดธูปบอกปู่บอกว่าคือวันนี้เราไม่ได้ลงเราไม่ให้ลง
อยู่ๆก็ลง
อยู่ๆก็ลง
ครับ
อันนี้เป็นมาเป็นองค์ปู่เลย
อืม
ก็คือเรามองเห็นแล้วจะมองเห็นเลยนะคะว่าปู่มา
ครับ
ที่มองเห็นตั้งแต่เด็กคือเด็กอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ9 ขวบเนี่ยค่ะประมาณใช่ประมาณ9
9 ขวบ
ขวบก็คือเราพูดคือเราจำความได้แล้ว
ตั้งแต่นั้นมาเลย
ตั้งแต่นั้นมาเลย
จนถึงณบัดนี้
ใช่ค่ะ ก็ ตอนที่เห็นใหม่ๆก็จะกลัวมากก็คือเรากลัวมากก็สมัยแต่ก่อนจะไม่ค่อยมีไฟเนาะจะเป็นตะเกียง ก็
สมัยก่อน
ใช่ค่ะก็จะกลัวมาก เพราะว่าแต่ก่อนเห็นเรามองเห็นผีเราก็กลัวอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> แต่ทุกวันนี้ก็ ก็ เหมือนเขามาขอบุญหรือมาอะไรแล้วก็ไม่รู้ก็แต่ก็เห็น
อืม
ประจำแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เราทำงานด้วยแล้วก็ มองเห็น
แม่นิดเล่าให้ฟังว่าแม่นิดทำงานอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบอกได้นะไม่เป็นไร FC เผื่อ
อ่า จ้ะตอนนี้แม่ก็เปิดร้านเสริมสวยนะคะอยู่ที่อำเภอลำดวนเนาะ เป็นร้านเสริมสวยชื่อร้านชื่อนิดบิวตี้เป็นชื่อแม่เลยเนาะเป็นนิดบิวตี้นะคะ
ชื่อร้าน จ้ะ
ก่อนจะถึงสี่แยกไฟแดงก็ประมาณ100 เมตรนะคะก็จะอยู่ถ้ามาจากฝั่งเมืองก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะถ้าจะมาฝั่งสังขะก็จะอยู่ขวามือนะคะ
นิดบิวตี้นะครับ
จากนิดบิวตี้
เสริมสวยเสริมหล่อมาได้นะครับทุกคนมาขอเลขก็ขอได้
ใช่ ได้ ขอเลขก็ได้
เห็นว่าแม่นิด ขอที่นี่ขอถูกบ่อยทุก
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอเลขต่างประเทศที่เข้าบ่อยมาก
ต่างประเทศก็เข้าบ่อยงวดที่แล้วแม่แตก3 ตัวนะคะ746นะคะ
โอ้
วันศุกร์เนาะ
วันสองวันที่ผ่านมา
ใช่วัน
เมื่อวาน
เมื่อวานแล้ววันก่อนก็คือถูกมา2-3
เมื่อวาน
วันแล้วคืออาทิตย์นั้นอะทั้งอาทิตย์
ค่ะ
มันจะออก3 วันเนาะก็คือทั้ง3 วันเลย
ครับเดี๋ยวเราก็จะ
แสดงว่า
ขอเลข
ใช่
แนวทางปตทเนาะ
ครับ
ใช่อันนี้ก็ แนวทางของรัฐบาลนะคะ
ครับอ่ะโชว์อีกครั้งหนึ่งก่อนจบเนาะแม่นิดดวงเฮงปล่อยโค้งสุดท้ายไปงวดแรกนะครับที่เรามาถ่ายทำนะครับ
เมื่อกี้ โชว์เมื่อกี้ เป็นงวดแรกนะคะเพราะว่าไม่แน่นะคะ
เป็นงวดแรก
มาที่นี่ทุกที จะเข้าแบบเน้นๆเลย
ค่ะ
มาที่นี่จะเข้าตลอด
ไม่หลุดเลยนะคะถ้ามาที่นี่ไม่เคยหลุดเลย
ดึงไป ไปไม่ก่อน
ดึงไอ้ใบเล็ก
ค่ะแล้วเขามองไม่เห็น
ครับ
เอามาไว้ตรงนี้เนาะ
ให้ดูอันนี้เลขหลวงปู่สวงอ่ะพูดมาด้วยเลขอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็นเลขหลวงปู่สวงนะคะอันนี้เป็นหลวงอันนี้เป็นปู่นะ
ปู
โอเค
ปู่เขมร <laughs> ปู่กวน
วันละ
ปูก้วนละตาก้วนละครับบอก
ใช่เป็นปู่เขมรนะคะอันนี้เป็นเลขปู่เขมรเนาะอันนี้จะเป็นเลขของหลวงปู่สวงนะคะ
มีแค่นี้นะครับ เลขหลวงปู่สวงจะมีแค่สองตัวนะครับเลข
ใช่
อะไรไม่นิดบอกอ่านเป็นตัวเลขมาก่อน
ของหลวงปู่สวงเนาะ
จ้ะ
ถ้าในฝันถ้ามองเห็นนะคะจะเป็น537เนาะ
จ้ะ
ว่าแกท่านจะให้3 ตัวหรือเปล่าเนาะ
537ที่มองเห็นอ๋อ
ใช่ เพราะว่าแกเน้นตรงเนี้ยเป็นเลข3
จ้ะ
แกเขียนย้ำว่าเลข3แต่ว่าเลข3ของท่าน มีหางด้วย
จ้ะ โอเค สุดท้ายนี้แม่นิด ขอบคุณแม่นิดมาก มีอะไรจะฝากไหมครับ FC
จ้ะ จ้ะก็ขอให้แอดมินทุกคนนะคะ
FC ทุกคนก็
ใช่ FC ทุกคนก็ขอให้ งวดนี้ก็ขอให้รับโชครับทรัพย์นะคะ ขอให้ปังๆเนาะท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้ถูก นะคะ
ครับสาธุขอบคุณแม่นิดดวงเฮงมากนะครับอ่ะ